สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนวัฒน์ เพชรชตชาติ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ วันนี้ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับเวชศาสตร์ฟื้นฟูในผู้ป่วยมะเร็งนะครับ คาดว่าในปี 2024 เนี่ยจะมีประชากรที่รอดชีวิตจาก โรคมะเร็งสูงถึง 19 ล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นจำนวน ของผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยก็จะมีจำนวนที่สูงขึ้นนะครับ เนื่องจากเป็นสังคมผู้สูงอายุ และการรักษาทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ดังนั้นผู้ป่วยเนี่ยถ้าผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือ ตัวเองได้นะครับ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะครับ ภายหลังรักษามะเร็งไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การฉายรังสี การใช้ยาเคมีบำบัด หรือการรักษาอื่นๆนะครับ จะล้วนจะทำให้เกิดผลข้างเคียง และความบกพร่องตามมานะครับ ซึ่ง เวชศาสตร์ฟื้นฟู จะมีความสำคัญสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเวชศาสตร์ฟื้นฟู ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยจะเป็นสาขาหนึ่งนะครับที่มาดูแลผู้ป่วยมะเร็ง โดยใช้ความรู้ทางแบบบูรณาการนะครับมา ดูแลต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มวินิจฉัย และก็ผู้ป่วยผ่านการรักษาด้วยวิธีต่างๆ โดยเป้าหมายเนี่ยเราจะดูแลทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ และความภาวะรู้คิดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ รักษาให้คงไว้หรือคืนค่าการทำงานให้กับร่างกายนะครับ แล้วก็ ลดอาการต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดเป็นภาระในอนาคต เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วย แล้วก็ ส่งเสริมให้ผู้ป่วยพึ่งพาตัวเองได้มากที่สุด แล้วก็ลดความพิการนะครับ ซึ่งภาวะแทรกซ้อน ภายหลังรักษามะเร็งเนี่ยมีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ แต่ สิ่งที่ผมจะยกตัวอย่างในวันนี้เนี่ยจะมี2ภาวะที่พบเจอได้บ่อยใน คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ก็คือภาวะแรกก็คือภาวะบวมน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็ภาวะที่2ก็คือ ภาวะพยาธิสภาพ เส้นประสาทส่วนปลายเนื่องจากเคมีบำบัดนะครับ ภาวะแรกก่อนนะครับคือภาวะบวมน้ำเหลืองนะครับ ก็คือภาวะที่เกิดการรบกวนการไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองนะครับ ทำให้มีโปรตีนจำนวนมากเนี่ยมาสะสมอยู่ในบริเวณช่องว่าง ระหว่างเนื้อเยื่อกับเซลล์นะครับ ซึ่งเป็นภาวะที่แอบแฝงและค่อยเป็นค่อยไป นะครับ สาเหตุเนี่ยก็จะมี2สาเหตุหลักๆ ก็คือสาเหตุ ทางด้านปฐมภูมินะครับ อย่างเช่น ความผิดปกติของการทำงานของระบบน้ำเหลืองตั้งแต่กำเนิดเป็นต้นนะครับ แล้วก็สาเหตุทุติยภูมิก็คือเป็นสาเหตุที่เรา สามารถ พบได้บ่อยกว่า หรือได้ยินบ่อยกว่านะครับ โดยส่วนใหญ่จะเกิดจากการบาดเจ็บของระบบน้ำเหลืองนะครับ ที่เกิดมาในภายหลัง อย่างเช่นโรคมะเร็ง การติดเชื้อ โรคอ้วน หรืออุบัติเหตุเป็นต้นนะครับ ซึ่งมะเร็งเต้านมเนี่ยก็เป็น โรคมะเร็งที่เกี่ยวกับภาวะบวมน้ำเหลืองมากที่สุดนะครับ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่เราไปผ่าตัดเลาะน้ำเหลืองบริเวณใต้รักแร้นะครับ แล้วก็มีการฉายรังสีร่วมด้วย ซึ่ง จะทำให้เกิดภาวะบวมน้ำเหลืองได้ถึง 10 ถึง 40% นะครับ ซึ่ง ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเลาะน้ำเหลือง ถ้า มีการรักษาร่วมกับการฉายแสงเนี่ยจะทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นภาวะบวมน้ำเหลืองเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งภาวะบวมน้ำเหลืองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ระยะนะครับ ก็คือระยะ 0 1 2 และ 3 ระยะที่0เนี่ยคือระยะแอบแฝงนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า latent state นะครับ ซึ่งระยะนี้ยังไม่มีอาการบวมนะครับ ระยะที่1นะครับ ก็คือระยะที่ สามารถย้อนกลับมาให้เป็นปกติได้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า spontaneous reversible นะครับ ซึ่งในระยะนี้เนี่ยถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้อง นะครับ ก็จะกลับมา อยู่ในระยะศูนย์ได้นะครับ ระยะต่อมาคือระยะที่2นะครับ คือระยะที่ไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้ ก็คือ spontaneous irreversible นะครับ เนื่องจาก ระยะนี้เริ่มเกิดพังผืดนะครับ แล้วก็ระยะสุดท้ายคือระยะที่3นะครับ ระยะนี้ลักษณะอาการบวมมันจะเหมือน เท้าช้างเลยแขนมันก็จะบวมใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่ง เนื่องจากว่าการเกิดพังผืดในระยะนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ รักษาด้วยวิธีไม่ผ่าตัดได้ ซึ่งการรักษา ในระยะนี้ควรจะ ปรึกษาแพทย์ศัลยกรรมนะครับ การรักษาทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ จะเป็นการรักษาแบบไม่ผ่าตัด ซึ่งจะใช้หลักการที่เรียกว่า complete หรือ complex decongestive therapy หรือเรียกว่า CDT นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 4 องค์ประกอบหลักๆนะครับ องค์ประกอบแรกคือการดูแลผิวหนังและเล็บนะครับ ซึ่งเป้าหมายจะช่วยลดการติดเชื้อนะครับ อันที่ 2 ก็คือเทคนิคระบายน้ำเหลืองด้วยมือนะครับ จะเรียกว่า manual lymphatic drainage นะครับ หรือ MLD หรือจะมีอีก concept หนึ่งที่จะเรียกว่า lymphatic drainage therapy หรือ LDT นะครับ ซึ่ง จะช่วยเป็นเทคนิคระบายน้ำเหลืองด้วยมือโดยนักกายภาพบำบัดนะครับ อันต่อไปก็คือการใช้ผ้ายืด เพื่อพันลดบวมนะครับ หรือการใช้ปลอกแขนผ้ายืดนะครับ และอันสุดท้ายคือการออกกำลังกายเพื่อการรักษา นะครับ ส่วนอาการต่อไปก็คืออาการ พยาธิสภาพเส้นประสาทส่วนปลายเนื่องจากเคมีบำบัดนะครับ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Chemotherapy Induced Peripheral Neuropathy นะครับ หรือ เรียกย่อว่า CIPN นะครับ ซึ่งความหมายก็คือการ ที่ ยาเคมีบำบัดเนี่ยทำให้เกิด พิษต่อร่างกายนะครับทำให้เกิดความผิดปกติของใยประสาท ทำให้ใยประสาทเกิดการอักเสบบาดเจ็บหรือมีความเสื่อมนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะส่งผลทำให้เกิดการขัดขวางการนำกระแสประสาท ซึ่งอาการที่พบทั้งในระบบประสาทรับความรู้สึก ระบบประสาทสั่งการ และก็ระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบประสาทรับความรู้สึกเนี่ยยกตัวอย่างอาการเช่น จะมีอาการชานะครับ หรืออาการเป็นเหน็บที่มือที่เท้านะครับ หรืออาการปวดแสบร้อนนะครับ เหมือนไฟช็อต ซึ่งลักษณะอาการที่เป็นเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนใส่ถุงมือหรือถุงเท้านะครับ แล้วก็อาการเนี่ยจะเกิดที่เท้า ขาก่อน นะครับ อันที่2ก็คือระบบประสาทสั่งการนะครับ ซึ่งระบบประสาทสั่งการเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยมีปัญหาในการยืนหรือเดิน แล้วก็มีปัญหาในการทรงตัวนะครับ อันสุดท้ายก็คือระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ ก็คืออาจจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการท้องผูกวิงเวียนศีรษะนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตนะครับ แล้วก็ในผู้ชายอาจจะมีเรื่องเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับได้นะครับ ซึ่งยาในกลุ่มนี้ ยาเคมีบำบัดที่มักจะทำให้เกิดอาการ ทางระบบประสาทเนี่ยครับก็จะมี อยู่ 3 กลุ่มนะครับ อันแรกก็คือ Platinum Agent นะครับ แล้วก็ Vinca Alkaloid แล้วก็อันสุดท้ายคือ Taxane นะครับ ซึ่งแพทย์วิทยาศาสตร์ฟื้นฟูจะตรวจประเมิน ผู้ป่วยด้วยการซักประวัติและตรวจร่างกายนะครับ ถ้าสงสัยเพิ่มเติมเราจะตรวจ เครื่องมือที่ชื่อว่าไฟฟ้าวินิจฉัยนะครับ จะทำให้การตรวจแม่นยำขึ้นนะครับ แล้วก็การรักษาจะประกอบไปด้วยการลดอาการปวด การใช้กายอุปกรณ์พยุงนะครับ การออกกำลังกายเพื่อคงพิสัยของข้อ การฝึกการควบคุมกล้ามเนื้อ การฝึกการรับรู้จากการสัมผัสนะครับ การฝึกลดความไวของระบบประสาท การฝึกการทรงตัวเพื่อป้องกันการหกล้ม การฝึกกิจวัตรประจำวัน การเลือกรองเท้าที่เหมาะสม แล้วก็เครื่องมือกายภาพบำบัด เช่น ไฟฟ้าบำบัด หรือการกระตุ้นด้วยพลังงานแม่เหล็ก เป็นต้น นะครับ โดยสรุปนะครับ ทางทีมวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยแพทย์วิทยาศาสตร์ฟื้นฟู นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักกายอุปกรณ์ และนักวิทยาศาสตร์การกีฬา จะเป็นทีมหนึ่งที่มาช่วยดูแลผู้ป่วยภายหลังรักษามะเร็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดการฉายรังสี หรือการใช้เคมีบำบัดนะครับ เพื่อทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ลดการพึ่งพิงคนอื่น พึ่งพาตัวเองได้มากที่สุด และลดความพิการนะครับ ขอบคุณครับ